สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ขอแงะกล้องขึ้นหน่อย ทำไมฉันแงะกล้องไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ มีความแงะกล้องไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวนะคะ ทำไมวันนี้มันแงะกล้องไม่ได้ช่างมันเนาะแงะไม่ได้ก็ไม่ต้องแงะมันนะคะ วันนี้ พระอาทิตย์ไม่น่าจะขึ้นนะคะแต่ว่า ชวนมาดูบรรยากาศนะคะฝนตก3วัน3คืนนะคะ และคาดว่านะคะวันนี้น่าจะตกอีกนะคะ ถ้าสังเกตนะคะประมาณ ทางขวามือนะคะ ไกลๆนะคะตรงนั้นนะคะตรงนั้นฝนกำลังตกอยู่นะคะเป็นตรงนั้นจะเป็นท่าเรือนะคะท่าเรือใหญ่นะคะที่สามารถ ข้ามเข้ามาเกาะได้นะคะตอนนี้ยังไม่มีคนมานะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะเล่าไปเรื่อยๆละกันนะคะเพราะว่า ไลฟ์นี้ค่ะอยากจะเล่าเนาะเพราะว่าหลังจากที่ไลฟ์เมื่อวานเนาะมันมีเหตุการณ์ เกิดขึ้นตอนท้ายๆนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบเอา เรื่องนี้นะคะขึ้นมาพูดเนาะเผื่อว่ามันเป็น เผื่อใครที่กำลังเจอแล้วก็ นะคะจะได้เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ จะได้พึงระวังไว้นะคะตอนนี้มีคนเข้ามา2คนแล้วนะคะมาฟังนะคะ ยังไม่ เผยตัวตนออกมานะคะ ออกไลน์มาเลยออกไลน์ให้เห็นไม่ทราบว่าเป็นใครอาจจะเป็น FC หรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นนะคะที่แวะเวียนผ่านเข้ามานะคะยังไม่ได้ทักทายสวัสดีนะคะ ไม่รู้ว่า2คนที่เข้ามาเนี่ย จะเป็นผู้ชายหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นแบบ หนุ่มนะคะรักออนไลน์มาหารักแท้ในโลกออนไลน์นะคะพอดีว่า เดี๋ยวรอสักพักแล้วกัน ฉันขออนุญาตไปหยิบกาแฟก่อนนะคะมีการกดลงกดไลค์แล้วแสดงว่านะคะ เดี๋ยวทุกคนคะฝาก1ล้านคนที่อยู่นะคะขอฝากแป๊บหนึ่งนะคะไปหยิบกาแฟก่อนต้มกาแฟมาแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเม้าท์มอยค่ะ คืออย่างนี้เลยนะคะวันนี้จะไม่อยู่นานเพราะว่า1ก็คือว่า วันนี้มันจะ8โมงแล้วนะคะ สายแล้วนะคะแล้วคิดว่าพระอาทิตย์ คงไม่น่าจะขึ้นนะคะแล้วก็อยากจะพูดป๊อปแป๊บแล้วก็ลงเวทีนะคะ ด้วยนะคะสาเหตุที่ว่านะคะเมื่อวานเนาะ <coughs> จิบกาแฟก่อน คอแห้ง คืออย่างนี้ค่ะ <coughs> เมื่อวานนะคะ ช่วงที่ไลฟ์อยู่นะคะแล้วก็ ไลฟ์ตื่นมาคุยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ช่วงท้ายๆนะคะที่กำลังจะลงเนาะ ก็มีหนุ่มนะคะหนุ่มภูมิฐานรูปหล่อนะคะดูรูปหล่อเชียวในโปรไฟล์นะคะแล้วก็ใส่สูทดูดีเชียวค่ะ ก็เข้ามาทักทายนะคะ <coughs> เป็นหนุ่มต่างชาตินะคะเขาก็แบบว่าเขาเรียกอะไรอะอวยนะคะอวยว่าโอ้ยเสียงเธอช่างน่ารักอะไร เราก็เคิมใช่ไหมคะเราเป็นผู้หญิงโอ้ยมีผู้มาชมค่ะชมว่าเราแบบ อ่ะเสียงน่ารักก็โอเคนะคะเราก็ฟังไปนะคะสักพักค่ะผู้ตัวเดิมนะคะบอกรัก โหบอกรักนะคะเราก็เอาละวะอะไรเงี้ยฉันสวยแน่เลยวันนี้ขนาดมองไม่เห็นหน้าฉันเขายังรู้เลยว่าฉันสวยอะไรเงี้ยเราก็มีความแบบ มโนโก้เก๋ไปนะคะแหมฉันสวยละสิอะไรเงี้ยผู้ชายมาบอกรักกลางไลฟ์อะไรเงี้ย โอเคนะคะก็ดำเนินการไปได้เรื่อยๆนะคะเราก็ดูว่าผู้ชายอ่ะ จะรักเราจริงแค่ไหนเอ้า อะไรทำไมหมามาเห่าคนสวยตอนนี้พอพูดถึงว่าตัวเองสวยหมาเริ่มเห่าทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวก่อน ให้หมาเขาเห่าคนสวยให้หนำใจก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องผู้ค่ะเรื่องผู้ชายนะคะ ก็คืองี้เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นอกจากผู้จะบอกรักแล้วนะคะผู้ก็ยังเซอร์ไพรส์นะคะด้วยการขอแต่งงานค่ะโอ้โห อะไรจะแบบว่า เรือด่วนขบวนสุดท้ายนะคะเอ้ยไม่ใช่รถด่วนขบวนสุดท้ายผู้อะไรจะแบบใจร้อนขนาดนี้นะคะ เราก็แบบแหม จะมาขออะไรฉันแต่งงานขนาดนี้การ์ดก็ยังไม่ได้พิมพ์นะคะเพื่อนก็ยังไม่ได้บอกนะคะครอบครัวก็ยังไม่ได้อธิบายนะคะเสร็จแล้ว ชุดนะคะก็ยังไม่ได้วัดยังไม่ได้ตัดนะคะฉันจะแต่งงานได้ยังไงจะเตรียมตัวทันได้ยังไงแล้วอีกอย่างนะคะผัวก็ยังหลับอยู่นะคะไม่ได้บอกผัวเลยนะคะว่ามีผู้ชายมาขอแต่งงานใช่ไหมคะเอ้ยแล้วคิดในใจจะทำยังไงดีนะคะ ก็เลยคิดว่าโอ้โห ผู้ชายวัยขนาดนี้มาขอแต่งงานเราเร็วขนาดนี้ดิฉันก็เลยชวนเขาขึ้นศาลา8ค่ะ ก็กะว่าพาแกขึ้นศาลา8เสร็จแล้วนะคะก็ แล้วก็แบบ ดอกไม้ก็หาไม่ทันใช่ไหมคะไปตลาดก็คงวายค่ะกะว่านะคะขอเพื่อนฝูงนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ <coughs> รถผ่านอีกแล้ว ไปเด็ดดอกมงดอกไม้นะคะ หน้าบ้านนะคะ ลักมาก็ได้นะคะ เด็ดมานะคะ มาช่วยกันเด็ดๆนะคะ แล้วก็ธูปเทียนนะคะ ช่วยกัน หามานะคะ จาก หิ้งพระที่บ้านนะคะ ก็มาทำการนะคะ เอาผู้ชายคนนั้นนะคะ ขึ้นศาลา8ทีนะคะ หรือไงเนี่ยค่ะ ก็ไม่บอกเรานะคะ พูดไปเลยค่ะ ดิฉันก็เลย เอ๊ะ ฉันผิดอะไร หรือว่าผู้จะชอบศาลา13 อะไรเงี้ย ของว่างศาลา8ไม่อร่อย ผู้ไม่อยากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็อ้อก็ได้ยินนะคะ หลายๆบ้านนะคะ พูดให้ฟังว่าช่วงที่เราไลฟ์สดนะคะ ก็จะมี คนมาส่อง คนมาแอบ คนมาก่อกวนนะคะ แล้วก็ ของอ้อเนี่ยดีหน่อยนะคะ มีผู้ค่ะ ผู้ต่างชาตินะคะ มาบอกรักนะคะ มาขอแต่งงานอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกแบบว่าสวยสวยไปอยู่พักหนึ่งอะนะคะ ก็แบบทำไง อุ๊ย ตายละ อะไรเงี้ย ฉันมีผู้ชายมาขอแต่งงานในไลฟ์สดอะไรเงี้ย มันช่างเป็นเรื่องที่ตื่นเต้น ดีใจซะเหลือเกินอะไรเงี้ย ก็นะคะ อยากจะเตือนนะคะ อยากจะมาพูดคุยมาเตือนนะคะ สาวๆนะคะ ทั้ง3ล้าน 3ล้านที่ฟังนะคะ หรือว่าเผื่อมีใครนะคะ ที่มาย้อนหลังนะคะ แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย บางคนไปไม่ถูกนะคะ โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันจะทำยังไงดี อะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะ เฮ้ย ปล่อยผ่านไปเถอะ อะไรเงี้ย ช่างมัน อะไรเงี้ย หรือบางคนก็อาจจะแบบ เอ๊ะ ต้องจัดการมันซะเดี๋ยวนี้ อะไรเงี้ย จริงๆเนี่ย มันก็อยู่ที่แต่ละคนนะคะ แต่ละบุคคล แต่ละอารมณ์ในช่วงนั้นนะคะ แต่อ้อเป็นคนที่แบบว่า สนุกไง เป็นคนแบบว่าชอบสนุกอะไรเงี้ย ติดเม้าท์มอย ติดสนุกอะไรเงี้ย ก็แบบ นะคะ ลากนะคะ ลากจนถึงบันไดนะคะ ศาลา8แล้วนะคะ ปรากฏว่า ให้พึงคิดเสมอไว้นะคะว่าผู้ชายนะคะ หรือผู้หญิงก็ตามนะคะ ที่เราไม่ได้เจอหน้าค่าตานะคะ หรือแม้แต่คนที่เราเจอหน้าค่าตานะคะ เห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะคะ ก็ใช่ว่าจะไว้ใจได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ เราเหมือนเราเนี่ย เราคนทำ YouTube เนี่ย เราเหมือนอยู่ในที่แจ้งนะคะ แล้วคนอื่นเนี่ยเหมือนอยู่ในที่ลับนะคะ บางทีเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากเรานะคะ เข้ามาดีนะคะ มาเป็นพี่น้อง มาเป็นพันธมิตรกันนะคะ มาอยู่กันแบบพี่น้องพูดคุยนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เป็นมิตรภาพนะคะ เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่เรามีให้กันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องดีนะคะ แต่ว่าเข้ามาก่อกวนปุ๊บ เข้ามาแบบในทางต้องการนะคะ ต้องการวางธรรม แล้วก็ มิตรภาพอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ไม่ได้นานหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบว่า มันเป็นเรื่องเฟกอะมันเป็นการแบบจัดแต่งปรุงแต่งของจิตใจแล้วก็คำพูดของคุณเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอ้อก็รู้สึกว่า บางทีเนี่ยถ้าเราเจอคนอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้เขาเล่นไปนะคะเราก็แค่นิ่งๆเราก็แค่ไม่ตอบโต้ไม่อะไรนะคะก็ให้เขาเล่นเต็มที่ของเขานะคะพอเขาเล่นเบื่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปนะคะ หรือไม่แลแล้วนะคะว่าเขายังไม่รู้สึกตัวเนี่ยค่ะก็ทำแบบอ้อนะคะลากขึ้นศาลาไปเลยค่ะถ้าจะให้ดีก็ นิมนต์พระมาเลยนะคะก็จัดการนะคะเผาเลยค่ะจุดไฟเผาเลยนะคะก็ว่ากันไปนะคะสำหรับตัวอ้อเนี่ย รักออนไลน์รักคืออ้อไม่รู้นะคะบางคนเขาก็ประสบผลสำเร็จนะคะในการ ในความรักนะคะความรักออนไลน์นะคะซึ่งอ้อก็มีเพื่อนนะคะที่ได้ดิบได้ดีนะคะแต่งงานกับผู้นะคะคนดีสี สังวาลไปแล้วนะคะเขาก็ มีชีวิตมีครอบครัวที่ดีนะคะก็มีนะคะแต่สำหรับตัวอ้อเนี่ย คืออ้อมีความรู้สึกว่า บางทีเนี่ยเจอไอ้รักออนไลน์หรือแม้แต่การที่เราทำ YouTube เนี่ยมีการแบบว่าใครจะแบบว่าจริงจังนะคะในมุกเล้ามุกแทะโลมของอ้อนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะอันนี้ไม่ได้ชี้แจงนะคะแต่ว่าเป็นคนปากไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบไปแทะโลมชาวบ้านเขานะคะโดยเฉพาะผู้ชายนะคะชอบมากนะคะและแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะหนีนะคะอันนี้เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะคะที่ผู้ชายเขาไหวตัวทันนะคะเขากลัวปากดิฉันนะคะก็อย่างเงี้ยค่ะอย่างมาเล่าให้ฟังโอ้โหวันนี้ลมแรงนะคะลมเริ่มลมหนาว แรงเนี่ยดินฟ้าอากาศนะคะแล้วก็กลัวค่ะกลัวสัญญาณเน็ตนะคะ ก็ ตอนนี้เนาะมี3ล้านคนมี4ล้านคนที่ฟังอยู่นะคะมีไปไปมามาด้วยนะคะบรรยากาศหนึ่งนะคะ บรรยากาศอุ๊ยผึ้งมาผึ้งตอมคนสวยนะคะแสดงว่าหวานมากนะคะวันนี้ผึ้งตอมนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมาดูบรรยากาศนะคะอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะว่า ชีวิต ก็ปกตินะคะแต่ว่ามันจะอยู่กับ เราประมาณ 3-4 วันเนี้ยค่ะแต่อ้อไม่แน่ใจว่ารอบนี้เขาจะอยู่กี่วันนะคะฝนแต่ปกติแล้ว 3-4 วันแล้วเขาก็จะไปเดินทางนะคะคนที่ต้องทำงานต้องตื่นเช้าไปทำงานหรือตื่นเช้าไปส่งลูกอะไรเงี้ยลูกเรียนหนังสือนะคะแต่สำหรับพวกอ้อเนี่ยถ้าสมมติว่า เดี๋ยว ปิดร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเนี่ย ดูก็คือดูวันต่อวันนะคะดูสภาพคือช่วงนี้มันก็ยังโอเคอยู่นะคะนักท่องเที่ยวไม่เยอะไม่หนาแน่นแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวโอเคโอเคเยอะอยู่นะคะเราก็ยังพอได้ค่าหมูค่าไก่นะคะก็อยู่ทนอยู่ไปนะคะแล้วก็ ก็ถ้าเกิดช่วงที่ปิดร้านนะคะ ก็คงจะ เนี่ยค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเงี้ยค่ะ ก็ลงครัวนะคะ ชีวิตอ้อ ต้มกาแฟนะคะ นั่งเฝ้าเตาอบอะไรเงี้ย อย่างวันนี้อ้อก็มีหมูอบมันฝรั่งนะคะ ซึ่งเอายัดเข้าเตาอบแล้วนะคะ แล้วก็แค่รอเวลานะคะ ก็ ชีวิตเหมือน ไม่มีอะไรทำดีนะคะ แต่ก็มีอะไรทำนะคะ แล้วก็แต่ละวันเนี่ยมันก็ผ่านไปได้นะคะ ผ่านไปได้แบบ เหมือนเขาเรียกอะไร อย่างเร็วอะค่ะ อย่างเมื่อวานเนี่ยกลับบ้านมาไวใช่ไหมคะ 3 ทุ่มกว่าเนี่ยแฟนก็บอกง่วงละอะไรเงี้ย ปรากฏว่าอ้อก็รู้สึกง่วงตอนนั่งโซฟาเนี่ยง่วงมาก พอย้ายเข้ามาอยู่ห้องข้างบนห้องตัวเองนะคะ ปรากฏว่านอนไม่หลับนะคะ ก็คุยเม้ามอยป๊อปแป๊บนะคะกับเพื่อนนะคะ คุยเสร็จแล้วแล้วก็พอเห็นแบตแล้วก็เลยแบบเลิกเถอะอะไรเงี้ยชวนเพื่อนเลิกเมานะคะอย่าเมามอยเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะวันนี้ก็อยากมาเล่าให้ฟังก็คือเนี่ยค่ะ โลกที่มีให้กันนะคะบางทีเนี่ย มันก็ตลกนะคะอย่างโลกออนไลน์เนี่ยบางทีแบบ เขาเรียกอะไรอะ คนนึกจะรักเราก็รักเรานะคะอย่างแบบง่ายดายนะคะ บางทีคนนึกจะเกลียดเราเขาก็เกลียดเราอย่างไม่มีเหตุผลนะคะก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะคะโลกออนไลน์เนี่ยบางทีเนี่ยแบบ เขาเรียกอะไรอะ แค่เรากิน กล้วยเขาเรียกอะไร บางทีแค่กินกล้วย กล้วยทอดนะคะกล้วยแขกเนี่ยค่ะ คนจะเกลียดเราก็มีนะคะแค่คุณกินกล้วยแขกกล้วยทอดลงโซเชียลเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะก็เจอมานะคะ ก็เยอะแยะหลายอย่างนะคะแล้วอีกอย่างนึงเนี่ย อีกเรื่องนึงก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเคยนะคะเคยแบบ มีประสบการณ์นะคะหลายอย่างนะคะในโลกโซเชียลเนี่ย ซึ่งที่คนน่ะไม่ชอบเรานะคะจู่ๆคนก็ไม่ชอบเราจู่ๆคนก็พูดไม่ดีกับเรานะคะโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเราก็อยู่เฉยๆสวยๆของเราแบบนี้นะคะ ถามว่าซีเรียสเครียดอะไรไหมก็คงไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะเพราะว่า อีกหนึ่งเนี่ยหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งอย่างที่เคยคิดนะคะแล้วก็คิดเสมอนะคะก็คือว่า ไม่ใช่สายแรงนะคะที่แบบว่าโอ๊ยไม่ได้ขอข้าวใครกินใคร อะไรเงี้ยไม่ได้สนใจคือไม่ได้มองเรื่องนั้นนะคะจะมองแค่ว่า ตอนนี้เราทำอะไรอยู่นะคะหน้าที่ของเราคืออะไรนะคะเราต้องทำหน้าที่นั้นนะคะอย่างตัวอ้อเนี่ย ทำอะไรอยู่ก็คือแต่งงานนะคะเป็นภรรยานะคะแล้วก็มีหลานที่ต้องดูแลนะคะแล้วก็ยังมีครอบครัวที่เมืองไทยนะคะมีพี่ชายนะคะที่พิการแล้วก็ มีแม่ที่แก่แล้วนะคะพ่อก็เสียไปแล้วนะคะแล้วก็ มีน้องสาวมีหลานอะไรเงี้ยที่บางทีเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขานะคะเพราะว่า เรา ไม่ใช่ว่าเราจะร่ำรวยถึงขั้นดูแลทุกคนได้หมดนะคะแต่ว่าเราดีกว่าเขานิดนึงเราหายใจหายคอโล่งอกกว่าเขานิดนึงนะคะก็เลยว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลและเป็นหน้าที่นะคะพ่อเราก็หน้าที่ดูแลเขาจนจบนะคะจบหน้าที่ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือคนที่เหลือที่เราต้องดูแลนะคะแล้วก็ สิ่งนี้ที่เรารู้ว่าเราทำอะไรเนี่ยอ้อก็เลย ไม่ค่อยวอกแวกนะคะไม่ค่อยวอกแวกกับอย่างอื่นนะคะก็ concentrate นะคะถนนที่ตัวเองเดินนะคะแล้วก็ มันก็ผ่านหลายๆเรื่องหลายๆอย่างไปได้นะคะ เพราะว่าเรามองที่ข้างหน้าถนนที่เราเดินไงคะแล้วก็เรารู้ว่าจุดมุ่งหมายเป้าหมายของเราคืออะไรนะคะมันก็ได้ไงมันก็ผ่านมาได้นะคะแล้วก็ ทีเนี้ย ก็นะคะก็อย่างที่บอกนะคะก็ถ้าเกิด ใครนะคะเจอหรือว่ามีอะไรแบบอ้อเนี่ย ก็ให้นะคะให้เข้มแข็งไว้นะคะอ้อจับมือเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนเข้มแข็งไว้ค่ะเวลาอย่างมีผู้ชายมาบอกรักนะคะมีผู้ชายส่งอีเมลมานะคะส่งข้อความมาในFacebook Messenger อะไรอย่างนี้ก็ดีนะคะมาพูดหวานใส่เรานะคะ เราก็ให้มองหลักความเป็นจริงนะคะว่าใครมันจะมารักฉันได้ใน 2-3 วันใครจะมารักฉันโดยที่ไม่เคยได้เจอกันอะไรคะแบบนี้นะคะ แล้วรักกันปุ๊บเนี่ยรักฉันแบบวันสองวันปุ๊บขอฉันแต่งงานยังไม่พอนะคะจะส่งของมาให้ฉันอีกอะไรนะคะให้ฉันไปเสียภาษีเสียอะไรอีกคือบางทีเราต้องคิดนะคะว่า เราต้องเอะใจนะคะเราต้องคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละ นะคะถ้าเป็นภาษาเหนือก็จะต้องบอกว่าเฮ้ยใจร้ายละอะไรเงี้ยโดนจุแน่นอนอะไรเงี้ย เราก็ต้อง หยิกขาตัวเองไว้นะคะแล้วก็แบบตื่นเธอต้องตื่นได้แล้วอันนี้มันไม่ใช่ความฝันอะไรเงี้ยมันคือโลกความจริงอะไรเงี้ยเธอต้องคิดให้ดีอะไรเงี้ย อันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่อ้ออยากจะเอามาฝากมาเตือนกันนะคะส่วนตัวอ้อเนี่ยอ้อมองเป็นคำนะคะเพราะว่าอ้อไม่เชื่อว่าอ้อไม่ผู้หญิงหนังเหนียวนะคะเหี่ยวๆอย่างดิฉันนะคะจะมีคนมารักอะไรเงี้ยในโลกออนไลน์แล้วก็ ในวัยที่ มีลูกมีผัวแล้วนะคะพูดแบบชาวบ้านนะคะก็ถ้าคนที่จะมารักดิฉันนะคะแล้วก็เห็นอยู่นะคะว่าดิฉันมีสามีแล้วนะคะคุณก็ยังพยายามที่จะเข้ามานะคะอ้อคิดแบบนี้หรือว่ารักอะไรเรามากมายนะคะเขามาเพื่อหวังสิ่งอื่นนะคะ อ้อคิดว่าเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะคะส่วนสาวโสดนะคะ <coughs> ขอโทษที จะทำยังไงดีนะคะ จะลองดีไหมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เรื่องของคุณนะคะ แต่ว่า อย่างหนึ่งที่อยากจะเตือน ไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ดีนะคะ พยายามหยิกตัวเองไว้ค่ะ ให้ตัวเองฟื้นนะคะ ให้ตัวเองตื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าให้ตัวเองตกอยู่ในห้วงของผู้ชายนะคะ หวานแค่ไหนนะคะ ผู้ชายโลกออนไลน์ไม่สามารถที่จะทำร้ายเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้น มีสติค่ะ มีสตินะคะ เพราะถ้าเรามีสติแล้วนะคะ ทุกอย่างโอเคหมดค่ะ เราไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวแบบพวกสัมภเวสี พวกไม่ดีนะคะ พวกมาหลอกลวงนะคะ ไอ้สตินี่แหละค่ะ เป็นยานะคะ ยาที่เรานะ จากความไม่ดีจากคนไม่ดีนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่อ้ออยากเอามาฝากวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่หยิบยกมานะคะ ก็ ส่วนไลฟ์ก่อนหน้านี้นะคะ ท้ายๆนะคะ ถ้าใครอยากลองไปฟังนะคะ ก็เป็นเรื่องสนุกสนานนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นน่ะ เพื่อนอ้อบางคนนะคะ ที่อ้อตั้งเขาเป็นแอดมินลุงโจนะคะ ลุงโจสารา8ของอ้อนะคะ คอมเมนต์ไม่น่าจะเห็นนะคะ เพื่อนน่าจะช่วยกันลบออกไปแล้ว บล็อกออกไปแล้วนะคะ แต่ว่า อาจจะมีเสียงอ้อนะคะ เย้าหยอกนะคะ แซวสนุกสนานว่ากันไปนะคะ ก็เป็น เนี่ยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันบรรยากาศอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ได้เห็นแสงสีนะคะ ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์นะคะ ก็ดีไปอย่างนะคะ แต่ว่าหนาว หนาวนะคะ เย็นๆนะคะ เย็นขาด้วยนะคะ แล้วก็เอาหมวกมาสวมนะคะ พยายามนะคะ ที่จะไลฟ์นะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เพื่อที่ว่า แล้วก็ ไลฟ์ช่วงกลางวันนะคะ พอดีมีเพื่อนถามมาว่านะคะ เฮ้ย แกไลฟ์ตอนเช้าเหรอ ฉันตื่นไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือช่วงไลฟ์ตอนเช้าเนี่ย อ้อต้องการที่จะมาพูดคุยนะคะ แล้วก็ ให้เห็นบรรยากาศไปพร้อมกันนะคะ ก็เอามาฝากนะคะ ส่วนไลฟ์กลางวันนะคะ ก็จะเป็นการไลฟ์วันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ จะเป็นการไลฟ์ที่แบบว่า แล้วก็ส่วนคลิปนะคะ อ้อก็ยังมีนะคะ ลงทุก วันเช่นกันนะคะ ก็คลิปยาวก็มีลงวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ อาทิตย์ละ2วันนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ชั่วโมงครบแล้วนะคะ ผ่านกฎแล้วนะคะ อ้อคิดว่านะคะ เพื่อมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ ของอ้อนะคะ หรือว่าเรื่องราวนะคะ ที่อ้อมีนะคะ มาเล่าสู่กันฟังอะไรเงี้ย มากขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อาจจะเห็นว่าอ้อเนี่ย ไม่ค่อยลงคลิปนะคะ ก็คือลง2วันนะคะ แล้วก็ ส่วนมากคลิปสั้นนะคะ ก็จะมีลงทุกวันนะคะ เอาสนุกสนานกันไปนะคะ เหวี่ยงแหไปนะคะ แล้วก็ พอลงคลิปสั้นเยอะๆแล้ว <laughs> มันก็มีคลิปที่เขาปังๆนะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่า โอ้ยดีใจก็ ก็ดีมากเลยจู่ๆก็ปังนะคะปังแบบ ปังแรงแซงทางโค้งมานะคะก็ดีใจนะคะดีใจตรงที่ว่าไม่ประหยัดเวลาในการยืนไลฟ์ตั้งเยอะนะคะเพราะว่าอย่างมายืนไลฟ์ตรงนี้ค่ะ นะคะเป็นชั่วโมงนะคะ ก็ได้ชั่วโมงไม่เท่าไหร่เองนะคะลงคลิปสั้นๆไม่กี่คลิปนะคะได้ชั่วโมงขึ้นมาเยอะเลยนะคะก็ดีใจค่ะดีใจนะคะดีใจกับตัวเองนะคะแล้วก็คิดว่า ช่วงนี้นะคะก็คือตัวเองไหวนะคะตัวเองใจสู้แล้วก็มีเพื่อนคอยสนับสนุนนะคะก็เลย ขอเต็มที่กับตรงนี้นะคะอนาคตต่อค่อยว่ากันอีกทีเนาะตอนนี้มันมีคนสนับสนุนคนคอยช่วยเหลือเราก็ทำไปก่อนนะคะ โอเคนะคะมันล่วงเลยมาถึงนาก็จะลงแล้วนะคะเพราะวันนี้ด้วยอากาศอย่างนี้นะคะยืนอยู่นอกบ้านนะคะที่มีลมหนาวนะคะนานๆไม่ดีนะคะ อาจจะไม่สบายได้นะคะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวก็ต้องยังไปร้านอยู่นะคะยังเปิดร้านยังเปิดนะคะก็ยังไปอยู่นะคะไปดูสภาพว่าเมื่อคืนนะคะหลังจากที่พายุนะคะพัดกระหน่ำนะคะไปดูสภาพร้านนะคะว่าวันนี้น้ำจะประมาณ 2-3 ที่นะคะที่มันรั่วนะคะก็คือช่องระหว่างกลางนะคะ เต็นท์ นะคะ2อันนะคะที่ต่อกันนะคะรั่วนะคะ ก็ ไม่รู้ว่า เจ้าของที่มันโยนอะไรแล้วทำให้เต็นท์เราขาดหรือเปล่านะคะ ก็ไม่อยากจะคิดนะคะเพราะว่า เขาเป็นคนดีๆกันทั้งนั้นนะคะเรื่องเอาขนาด รถแฟนนะคะหม้อแกงร้อนๆเขายังเอามาวางไว้บนหลังคารถได้นะคะก็โชคดีไปนะคะที่ รถคันนั้นอ่ะหลังคาเป็นเต็นท์นะคะก็ไม่ได้ เสียหายอะไรมากมายนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คนเรานะคะบางทีเนี่ย ไหนๆก็จะเล่าละไหนๆก็จะพูดแล้วนะคะ บางทีเนี่ยเรา อย่างที่อ้อเคยบอกนะคะว่าบางทีเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยคนนึกจะเกลียดเราเขาก็เกลียดเราโดยไม่มีเหตุผลนะคะ อย่างพวกอ้อเนี่ยเช่าบ้านเขานะคะ จ่ายค่าเช่าเขา เท่าไหร่ก็จ่ายนะคะเช่าร้านเขาใช่ไหมคะเราก็ไม่เคยติดค่าเช่านะคะเราก็จ่ายแถมว่าเขาขอยืมเงินนะคะแล้วก็บอกว่าจะคืนเราเขาไม่คืนโอเคไปหักค่าเช่าล่วงหน้าอะไรเงี้ยก็ว่าไปเราก็ให้นะคะแต่ผลปรากฏว่าคือเขาไม่คุยด้วยนะคะท้ายมาเขาไม่คุยด้วยโอเคก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราคิดว่าเราไม่ได้ผิดที่เรานะคะผิดความผิดปกติอยู่ที่เขานะคะ อย่างบ้านเขาเนี่ย เราเอารถไปจอดใช่ไหมคะเขานึกอยากจะเปิดประตูนะคะกระแทกให้รถแฟนนะคะเป็นรอยบุบเขานึกจะทำเขาก็ทำนะคะอย่าง เราลืมไม้กวาดไว้หน้าร้านแล้วทีเนี้ยเราก็ซ่อนไว้นะคะตรงหลังคาอะไรเงี้ย พอตื่นเช้ามาเรามาเปิดร้านเนี้ยนึกจะหายมันก็หายนะคะ แล้วใครจะเอาล่ะคะอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคเพราะแฟนก็เหลือไม่กี่ประมาณ10ปีนะคะก็จะต้อง เขาก็ แก่พอที่จะได้รับเงินเกษียณนะคะอีก10ปีนะคะเราก็ทนถูๆไถๆไปนะคะทนไม่เป็นไรค่ะน้ำท่วมฉันก็วิทย์นะคะส่วนเรื่องที่เขาทำไม่ดีเราก็เช่าบ้านเขาอยู่นะคะแล้วก็ถ้าอะไรที่มันไม่ได้หนักหนาเกินไปอย่างเช่นว่าเปิดประตูเข้ามาเราหลับอยู่นะคะเราเช่าบ้านเขาจ่ายค่าเช่าเปิดประตูเข้ามาถ้าไม่หยิบของติดมือไป ก็โอเคนะคะไม่ซีเรียสแต่ถ้าว่า เปิดประตูแล้วมาหยิบของเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเอาสต็อกเอาของนะคะเอาไปไว้ในนั้นด้วยนะคะทุกวันนี้ไม่กล้าไว้นะคะเพราะว่า ไม่ดีแล้วล่ะอะไรเงี้ยเช่าบ้านแล้วฉันนอนอยู่ข้างในเธอเปิดประตูเข้ามาอะไรเงี้ยช่วงกลางวันแฟนนอนกลางวันอยู่นะคะเธอเปิดประตูเข้ามาเฮ้ยเธอต้องการอะไรทำไมเปิดประตู เธอก็รู้นี่เธอก็เห็นเนี่ยว่าฉันเช่าเธออยู่อะไรเงี้ย นะคะหลายอย่างหลายอันนะคะ เราก็โดนมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยหาที่ร้านที่พวกอ้อเผชิญอยู่นะคะก็จริงๆเนี่ยก็ ที่มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยไม่ใช่ว่า อยากจะมาระบายหรือหดหู่นะคะแต่จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่า เนี่ยค่ะ คนเราเนี่ยแล้วอีกอย่างเนี่ยไม่ใช่คนเราอย่างอ้อเนี่ยปัญหาเยอะมากนะคะที่ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็ยัง ผ่านปัญหานั้นมาได้นะคะแล้วก็ปัญหานั้นก็ยังอยู่กับเรานะคะ รู้สึกท้อนะคะในการทำมากที่สุดก็คงเป็นโควิดเนี่ยแหละค่ะกลายเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อยมากเลยนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกๆคนนะคะฝ่าฟันอุปสรรคถ้าใครมีอุปสรรคอะไรนะคะที่เข้ามาช่วงนี้นะคะตอนนี้ก็32นาทีแล้วนะคะอย่างที่บอกนะคะวันนี้อ้อไม่คุยนานนะคะเพราะว่าอากาศข้างนอกเย็นนะคะแล้วก็มีลมหนาวไม่มีคนคอมเมนต์ทักทายไม่เป็นไรนะคะแต่ว่า6ล้านคนที่ฟังอยู่นะคะขอบคุณมากนะคะแล้วก็3ล้านนะคะที่กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะคะถึงไม่เปิดเผยตัวก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไลฟ์เนี้ย ถ้าคิดว่านะคะถ้ามีคนมาย้อนหลังเนี่ยเพราะว่าเรื่องที่อ้อเล่าวันนี้เรื่องที่มาคุยวันนี้ เป็นเรื่องที่ฟังได้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะคะจนจบ32นาทีนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ เขาเรียกอะไรอะ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะคะกับใครบางคนกับสาวๆนะคะที่ตอนนี้กำลังมีรักออนไลน์โลกออนไลน์หรือว่าใครที่ทำ YouTube ช่วงนี้นะคะแล้วก็ไลฟ์สดนะคะก็มี ผู้ชายมาบอกรักนะคะมีสัมภเวสีมาขอส่วนบุญอะไรอย่างนี้นะคะเราต้องจัดการต้องทำยังไงนะคะก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมีสติค่ะถ้ามีสติแล้วทุกอย่างผ่านไปได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ้อขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะถึงแม้ว่าอากาศจะไม่ดีก็ขอให้ ก็ย้ำอีกรอบนะคะสตินะคะต้องมีสตินะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณตอนนี้ขึ้นมา7 ล้านคนแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นเป็น บ่าวโจหรือเปล่านะคะเป็นลุงโจคนเมื่อวานนะคะที่ขึ้นศาลา8แล้วลุงคาดว่าสงสัยเป็นโจนะคะโจหนีอีกแล้วนะคะพอพูดถึงเรื่องศาลา8ปุ๊บโจหนีทันทีที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ลาจริงๆนะคะวันนี้ลาจริงๆนะคะไม่ เขาเรียกอะไรนะไม่ เขาเรียกอะไรไม่เล่นลิ้น